สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะครับ ที่ดินแปลงนี้มีทั้งหมด1ไร่2งานนะครับ พื้นที่ตั้งอยู่ที่ตำบลท่ามะปราง อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี ที่ดินแปลงนี้ติดด้านหน้าติดอยู่กับ คลองส่งน้ำนะครับ น้ำไม่แห้งนะครับท่านใดที่มองหาที่ดินติดคลองแบบนี้ ผมว่าแปลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงที่น่าสนใจนะครับ ที่ดินของเรานั้นได้ถมแล้วเป็นบางส่วนนะครับ แบบนี้เลยที่เราเห็นอยู่นี่แหละครับ ติดกับบ้านหลังนี้เพื่อนบ้านของเรานี่แหละครับ ด้านหน้าของเราเป็นถนนสาธารณะที่เป็นคันคลองเข้ามาแยกจากถนนลาดยางเข้ามาประมาณ100 เมตรนะครับ เรื่องน้ำเรื่องไฟก็จะต่อมาจากตรงนั้นนะครับ ที่ดินแปลงนี้ห่างจากถนนเส้นแก่งคอยบ้านนาประมาณ500 เมตรเนาะ เลี้ยวเข้ามาเป็นถนนลาดยางนะครับ แล้วก็จะมีเพื่อนบ้านแบบนี้เลย เพื่อนบ้านเยอะแยะมากมายนะครับ ไม่เปลี่ยวนะครับ ตอนนี้ลมเย็นมากเลยเนาะ ที่ดินของเรานั้นถมเอาไว้แล้วนะครับ แบบนี้เป็นบางส่วนเนาะ อีก บางส่วนก็ยังไม่ได้ถม เพียงแต่มันจะดูรกนิดนึงนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือถมแล้วเนาะ ก็จะมีหลักสีแดงๆอยู่นี่ ที่ดินเป็นบท5นะครับ ท่านใดที่มองหา ที่ดินในลักษณะแบบว่าติดคลองนะครับ แล้วก็เอาไว้ทำ การเกษตรปลูกบ้านแล้วก็ทำเป็นบ้านสวนนะครับ เรื่องวิวเขานั้นก็ตำบลท่ามะปรางนี่ก็ มีวิวเขาให้เราเห็นอยู่แล้วนะครับ แบบนี้เลยเนาะ พื้นที่1ไร่2งานนะครับ ขายอยู่ที่ 900,000 บาทนะครับ เรื่องราคาต่อรองได้นะครับ ไม่แพงนะครับ ถึงว่าจะเป็นบท5ก็จริงนะครับ แต่มันก็เป็นหัวไร่ปลายนาที่ ติดอยู่กับโฉนดนะครับ นั่นเราก็เห็นนั่นคือ ประปาหมู่บ้านของตำบลท่ามะปรางเรานะครับ แล้วก็จะมีวิวเขาเห็นแบบนี้อยู่ด้านหน้าของแปลงนะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็จะติดอยู่กับแบบนี้เลยคลองส่งน้ำเป็น ที่ดินของเราอยู่กับฝายน้ำล้นที่หลวงเขาได้ทำเป็นฝายน้ำล้นเอาไว้ให้นะครับ แบบเนี้ยอยู่กับหน้าแปลงของเราเลยนะครับ ถนนสาธารณะที่เป็นคันคลองนะครับคันคลองเนี่ยก็จะเป็นถนนสาธารณะที่เขา เว้นกันเอาไว้ให้ จากคลองอยู่แล้วนะครับ รัศมีก็จะเป็นถนนสาธารณะ ทำเอาไว้ให้ทั้งสองด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านของเราแล้วก็ด้านฝั่งตรงข้ามนะครับ ท่านใดที่มองหาพื้นที่ในลักษณะที่ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ พื้นที่แบบนี้ผมว่าแปลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงนะครับ ที่ น่าสนใจเนาะนี่แบบนี้เลยเห็นไหมครับ ถึงว่ามันจะรกนิดนึงนะครับทำความสะอาดก็ สวยแล้วนะครับหรือว่าให้เจ้าของเขานั้น ถ้าเกิดว่ามีการซื้อขายจริงๆก็ให้เจ้าของเขามาทำความสะอาดให้นะครับเอารถไถมาปรับ นะครับปรับหญ้าปรับอะไรออกให้เพราะว่าด้านหลังที่ดินแปลงนี้นอกจากด้านหน้าติดคลองแล้วด้านหลังก็จะติดกับทุ่งนาของเพื่อนบ้านที่ทำเอาไว้นะครับที่เราเห็นสีเหลืองๆนั้นคือรวงข้าวนะครับ รวงข้าวอยู่ด้านท้ายของแปลงเรานะครับติดกันเลยเนาะ ที่ดินแปลงนี้สวยด้วย ด้านท้ายที่เป็นทุ่งนาเนาะเป็นนาปีนะครับ แล้วก็มีวิวเขาอยู่ด้านท้ายโน้นนะครับ วิวเขาที่เราเห็นตรงนู้นแหละครับคือถนนเส้น แก่งคอยบ้านนา นะครับเส้นนั้นแหละ อยู่ตรงวิวเขาตรงนั้นแหละครับ ตรงนั้นเลยเนาะ สวยๆแบบนี้ราคาก็แตะต้องได้นะครับผมว่าแปลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงที่น่าสนใจนะครับ1 ไร่ 2 งานนะครับ ขายอยู่ที่ 900,000 บาทนะครับ มีเพื่อนบ้านเยอะแยะมากมายนะครับแบบนี้เลยไฟสองทางของหลวงก็มีนะครับถนนสาธารณะตรงนี้ที่เข้ามาเป็นถนน หินคุกสลับกับลูกรังหน้าแปลงของเรานะครับ พื้นที่ก็จะเป็นอยู่ประมาณนี้เนาะมองไปไหนก็เห็นแต่วิวเขานะครับลมแรงมากเลยเนาะ สนใจยังไงก็โทรมานะครับที่เบอร์ 0890863989 นะครับนี่แหละครับที่ดินของเราส่วนที่ถมไว้ที่เราเห็นนี่แหละครับ ถมเอาไว้ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วเนาะอีกครึ่งหนึ่งเราก็ปรับ แล้วก็เป็นการปลูกต้นไม้ไปเนาะจัดสวยมากเลยนะครับ ตัดปัญหาเรื่องการถมดินตรงนี้สร้างบ้านได้เลยนะครับเรื่องน้ำเรื่องไฟก็ต่อมานิดหน่อยนะครับไม่ไกลนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรีวิวของผม ท่านใดที่กดติดตามแล้วผมก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ส่วนด้านนี้คือ คลองส่งน้ำนะครับน้ำไม่แห้งนะครับ สร้างบ้านเสร็จปลูก บ้านพักบ้านอาศัยเสร็จแล้วก็ทำสวนนะครับ ก็เอาน้ำในคลองนี่แหละครับรดน้ำต้นไม้บ้านเรานะครับน้ำไม่แห้งสะดวกสบายแบบนี้ ต้องมาที่นี่นะครับตำบลท่ามะปรางอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีสำหรับที่ดินแปลงนี้ผมไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันแปลงต่อๆไปสวัสดีครับ